ยินดีกับชัยชนะของอเล็กซ์สิงห์มาวินครับ โอ้โห วันนี้นี่ถือว่าเป็นการเปิดตัวอย่างยอดเยี่ยมจริงๆนะครับผมนะ ถามอเล็กนิดนึงนะฮะ วันลุมพินีนะฮะในครั้งนี้เตรียมพร้อมมานานขนาดไหน
ก็พร้อมมากครับ แล้วต่อยไฟต์แรกก็ไฟต์นี้ตื่นเต้นมากครับ ก็เรารู้เราทำให้ดีดีกว่านี้อีกครับ ก็ไปเรื่อยๆครับ
วันนี้ไฟท์เนี่ยซ้อมมานานเท่าไหร่ครับ เป็นเดือน
ก็ประมาณเดือนเดือนกว่า
เดือนกว่า
ครับ
นะฮะ มวยสามยกกับมวยห้ายก มันทำให้การซ้อมของเรานี่มันต่างกันมากมายขนาดไหนครับ
ก็เปลี่ยนมากแต่ว่าก็ยังซ้อมซ้อมหนักเหมือนกันครับ
ซ้อมหนักเหมือนกัน
ใช่ครับ
นะนวมเล็กเนี่ยเป็นไงต่อยากไหมฮะ
ก็ครั้งแรกก็ ว่าโอ้ ไม่เหมือนเลย แต่ว่า ต้อง เรียนให้ ต่อยกับนวมเล็กด้วย ก็อยากซ้อมมวยกับนวมเล็กไปเรื่อยๆนานๆ จะได้ต่อยดีกว่านี้ครับ
อืม ทำให้ทำให้ซ้อมให้ชินชินว่างาน
ใช่ครับ
นะครับผมกับคู่ชกคนนี้นักชกชาวรัสเซียได้มีการศึกษาเขามามากมายขนาดไหนครับ
ก็ไม่เท่าไหร่ครับ ไม่ค่อยดูครับ
ไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่
ครับ
ดูบ้างเหมือนกันแต่ไม่ได้
ดูใช่
ไม่ได้มากมาย
ก็ไม่ค่อยรู้จักครับ
อ่าฮะ
ไม่เคยรู้จักเขาแล้วก็ดูคลิปของเขานิดเดียว แต่ว่าหาไม่เจอครับ
นะครับ วันนี้ first time ของยูเนี่ยเกร็งไหมฮะตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับ ก็ บอกเลยแต่ว่าไฟต์นี้ รู้สึกต่อยไม่ดี แต่ว่า รู้สึกเพราะว่าเรารู้เราตื่นเต้นมาก ก็ ตามให้ต่อยไม่ดี แต่ว่าเราจะซ้อมไปเรื่อยๆ จะทำให้ดีกว่านี้ครับ
อ่าจะทำให้ดีกว่านี้นะวันเนี้ยเปิดตัวครั้งแรกตั้งใจมาน็อกไหม
ตั้งใจครับ
ตั้งใจเลย
ตั้งใจครับ
นะครับหมัดที่น็อกเขาได้เนี่ยขวาเปรี้ยงลูกนั้นไปอ่ะ
ครับ
นะตอนลงไปแล้วเนี่ยคิดว่าจะลุกขึ้นมาอีกไหมคู่ต่อสู้
ก็ เอ็นว่าตอนเข้าลมก็รับ ก็รู้มั่นใจเขาเขารับอยู่แล้วครับ
ไม่น่าจะลุกขึ้นมาแล้วน็อกเอาท์แน่นอน
ครับ
นะฮะหมัดนี้หมัดหมัดซ้อมเลย
ครับ
โอ้โหนี่ถือว่ายอดเยี่ยมมากแล้วก็การเป็นการเปิดตัวได้อีก สามแสนห้าหมื่น ด้วย
ใช่ครับ
นะน้อยรายมากนะที่เปิดตัวครั้งแรกชนะน็อกยกหนึ่งแล้วก็ได้ สามแสนห้าหมื่น นะครับเห็นอเล็กบอกว่ามีจะต้องทำให้ดีกว่านี้แสดงว่ามีอะไรที่จะต้องไปปรับปรุงแก้ไขอะไรบ้างเราต้องแก้ไขเลย
ก็เอ็นสเต็ปยังยังไม่ดีเท่าไหร่ครับ เพราะว่ามวยห้ายกกับมวยสามยก
อืม
ของเรา สไตล์ไม่เหมือนครับ
อ่าฮะ
เราชอบสไตล์ของโจนาธานเอกิทีครับ แบบเข้าออกเร็วๆ
อ่า
เราต้องฝึกให้มากกว่านี้ครับ
อ่า อยากจะอยากจะเก่งเหมือนโจนาธานแฮกเกอร์ตี้
ครับผม
นะเห็นอเล็กได้ให้สัมภาษณ์บนเวทีว่าตั้งเป้าไว้จะเป็นแชมป์โลกอายุน้อยที่สุด
ครับ แต่ผมบอกวันนี้แต่ว่า ไม่ถึงสองปีบอกบอกไว้ครับ
ไม่ถึงสองปี
เป็นแชมป์ เป็นแชมป์ครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วอเล็กซ์
อายุสิบหกครับ
สิบหกนะฮะเออยังสร้างสมประสบการณ์ไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ
นะฮะถามนิดนึงมวยไทยห้ายกอเล็กก็ยังชกอยู่นะ
ครับ ก็ยังไม่แน่ถ้าจะไปจออีกก็แล้วแต่ลูกพี่
โปรโมเตอร์
ลูกพี่กับโปรโมเตอร์ครับ
อ่าฮะสามยกก็ได้ห้ายกก็ได้
ได้หมดครับ
ได้หมดเลยแต่ว่าตอนเนี้ยโอ้โหมาชกสามยกนี่แฟนๆรอดูเยอะมากเลย
ครับ ครับ
นะติดใจไหม
ก็ติดใจครับ
นะครับวันนี้ถ้าให้คะแนนสิบเต็มนะอเล็กให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่
ประมาณห้าหกครับผม
เฮ้ยทำไมน้อยจังอะ
ให้น้อยไปไหม
เพราะว่าเริ่มยกแรกรู้สึกแบบแบบเอาอกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
เกรงตื่นเต้น
ใช่ครับ
อ๋อแต่ชกไปแล้วมันเริ่มเริ่มที่จะร่างกายฟรีขึ้นเรื่อยๆนะก็เลยทำให้น็อกเขาได้นะ
ครับ
ถ้าอย่างนั้นเป็นไปได้นะครับถ้าอเล็กเลือกฮะถ้าจะต่อยในรายการวันครับไฟต์หน้าอยากเจอใครครับ
ก็ตัวแรกเราอยากเจอนาดากะ แต่ว่าเห็นแล้วเห็นว่ามีคู่แล้ว ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์ผมเจอได้ใครก็ได้ครับ
คุณอยากเจอกับนาดากะ
ครับ แต่ว่าเห็นว่ามีคู่แล้ว
อืม
ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์ผมเจอใครก็ได้ครับ
อืมอย่าง